สวัสดีครับฟาร์มศักดิ์สิทธิ์ท่องท่าแค วันนี้เรามาดูต้นมะนาวแป้นนะครับผมเป็นมะนาว ที่ออกลูกเป็นพวงนะครับผมนี่ลูกเขาออกเป็นพวงนะครับผมนี่ พวงนี้กี่ลูกครับ3นะครับดกด้วยนะครับพันนี้นี้มาดู พวงนี้ต่อนะครับพวงนี้มีกี่ลูก4ลูกนะครับลูกใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะครับนี่ มะนาวแป้นออกลูกเป็นพวงนะครับพวงนี้ก็4ลูกครับผมลูกใหญ่ๆทั้งนั้นเลยครับ นี่2พวงนี้ก็8ลูกแล้วครับ <laughs> นี่นะครับมะนาวแป้นออกลูกเป็นพวงนะครับผม นี่นะครับดกมากต้นนี้แล้วก็ใบเขียวนะครับสวยงามมากนะครับ มะนาวแป้นเดี๋ยวเราจะให้ดูดอกมะนาวนะครับ ลักษณะถ้าเขาจะออกลูกเป็นพวงนะครับนี่ ดอกเขาก็จะ นี่นะครับผม ดอกเขาจะออกเป็นพวงเหมือนกันนะครับนี่ อันนี้คือดอกต่อไปก็จะออกเป็นผลนะครับผมเป็นผลมะนาวแป้นนะครับนี่เราเห็นลักษณะดอกนะครับ ถ้าดอกออกมาเป็นช่อเป็นพวงแบบนี้แสดงว่าลูกของเขาก็นี่นะครับเริ่มเป็นติดเป็นลูกแล้วนะครับช่อนี้ นี่นะครับ ช่อหนึ่งก็4ลูกถึง8ลูกนะครับที่เคยเจอนะครับผม4ถึง8ลูกเลยนะครับแล้วก็ลูกใหญ่มากนะครับ นี่นะครับผมเป็นดอกเต็มเลยนะครับ มะนาวออกลูกเป็นพวงนะครับผมนี่4ลูก8ลูกนะครับ2ช่อนี้8ลูกลูกใหญ่ด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ